สวัสดีครับวันนี้ชุงหวัง Channel จะพามาเปลี่ยนนะครับหลอดไฟเลี้ยวนะครับหลอดไฟหรี่นะครับของ Forza สามร้อย นะครับตัวเก่านะครับผม แล้วก็ จะเช็คปัญหานะครับที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือนะครับช่องชาร์จแบตเตอรี่มือถือใช้ไม่ได้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงนะครับตัวนี้ไฟหรี่ไม่ติดนะครับผม ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับแต่ไฟหรี่ไม่ติดนะครับ เราเปิดช่องเก็บของนะครับด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ ถอดน็อตสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น น็อตเกลียวปล่อยนะครับใช้ ไขควงแฉกนะครับไขออกได้เลยครับผม ตัวนี้ง่ายนะครับสามารถ ทำได้เองนะครับ ตัวนี้ไฟหรี่มันไม่ติดทั้งสองข้างนะครับก็ลูกค้าให้เช็คให้นะครับ พอถอดน็อตเสร็จออกแล้วนะครับเราก็ นะครับดึงแผ่นที่ปิดออกนะครับ ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ดึงถอยหลังนะครับ อ่าเราก็จะเห็นนะครับ ขั้วของ ไฟเลี้ยวนะครับ เราบิดนะครับไปด้านซ้ายแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับนี่ง่ายมากนะครับ แล้วเราก็ถอดหลอดออกนะครับสังเกตหลอดจะมีสองไส้นะครับจะมีไส้ของ ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟหรี่นะครับหลอดจะเป็นแบบเดียวกับของไฟท้ายของพวกเวฟหนึ่งร้อยสิบนะครับพวกนี้นะครับ แล้วเราจะต้องสังเกตนะครับสังเกตที่ ตูดหลอดนะครับ มันจะมี ตุ่มนะครับด้านสูงกับด้านต่ำต้องใส่ให้ถูกนะครับ อ พอเราใส่ไปแล้วเราก็บิดนะครับให้เข้าล็อกนะครับ ลองเปิดดูนะครับครับแค่เปิดกุญแจก็ติดแล้วนะครับไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าที่เดิมเลยนะครับ พยายามใส่ให้เข้าให้ถูกช่องนะครับ มันจะมีช่องของมันอยู่นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็บิด นะครับ ง่ายมากครับรุ่นนี้ ช่องค่อนข้างกว้างนะครับบิดง่ายๆเลยครับ อ่าเปิดกุญแจนะครับติดแล้วครับผม ไฟหรี่ติดแล้วนะครับ เมื่อกี้ไฟหรี่ไม่ติดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาทำอีกข้างนะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะครับ ถอดน็อตสองตัวเหมือนกันนะครับผม อ่านี้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ ไฟหรี่ติดทั้งสองข้างแล้วนะครับ
โอเค
แค่นี้ก็
เปิดไฟพามาก่อน
ส่งงานได้นะครับผม อ่าเปิดไฟพามาดูครับ นี่ ติดปกติครับผม ต่อไปนะครับ มาดูช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มันไฟมันไม่มานะครับ ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ให้เราเช็คฟิวส์ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้หัวแปลงที่มันไม่ได้คุณภาพนะครับ มันอาจจะเกิดการ spark นะครับ อาจจะเกิดการช็อต ทำให้ฟิวส์มันขาดได้นะครับ ก็วิธีการเปิดก็ง่ายๆนะครับ ก็อยู่ช่องเก็บของด้านขวานะครับ ถอดน็อตสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องเดียวกันกับที่เราเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ ด้านขวานะครับผมนะครับ สังเกตดูมันจะเป็นฟิวส์ห้าแอมป์นะครับ ที่เขียนว่า เอ ซี ซี นะครับ แล้วก็ดึงฟิวส์ออกมานะครับ ก็เช็คฟิวส์นะครับผมเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ คันนี้ปรากฏว่าฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาฟิวส์ใหม่เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้ก็คือว่าไม่มีปัญหานะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับที่ชาร์จของเราไม่ได้มาตรฐานนะครับ แต่ถ้าเสียบไปแล้วนะครับ ฟิวส์มันยังขาดอยู่ อันนี้อาจจะต้องไล่เช็คระบบไฟอีกนะครับ ก็คันนี้เปลี่ยนแค่ฟิวส์แล้วก็หายนะครับ ก็เลยส่งงานแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับผม ขอบคุณครับ